โอเค ก็ มาต่อกันที่ภาคบ่าย นะ คราวนี้ให้ดูรูปนี้นิดนึง อันนี้คือรูปที่เขาจะไป เวลาเขาเอา beam ไปติดตั้งหน้างานนะครับ ให้สังเกตนะครับ ให้สังเกตคนงานเนี่ย มันจะมี มันจะมีอยู่พวกสลิงที่เป็นระบบ safety นะครับ ที่ตัวคนงาน รูปนี้ยังไม่ชัดนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะมีระบบ safety ในตัวเขาเห็นไหมครับ สายสลิงต่างๆเนี่ยเขาจะคล้องตัวเขาเอง จำเรื่องนี้ไว้นะ นะครับจำเรื่องนี้ไว้นะ เดี๋ยวมันจะมีบางส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับ drawing เรานะครับ มันจะมีบางส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับ drawing ดูนี้รูปนี้ชัดเลย รูปนี้ค่อนข้างชัดนะครับ คือคนงานเนี่ยเขาจะเอาสลิงเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวที่เป็นสลิงเนี่ยครับ เนี่ยครับ ตัวนี้มันจะมีสลิงนะครับ สลิงเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นระบบ safety ที่เขาคล้องกับตัวเขาเอง เขาคล้องกับชิ้นงานเอาไว้ โอเคไหม อันนี้เขาเลือกที่จะคล้องกับชิ้นงานเอาไว้ เพราะอะไร เพราะว่า คนงานที่ทำงานเนี่ยทำงานในที่สูงนะครับทำงานในที่สูง นะครับ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยมันมีที่สูง ถ้าเขาไม่คล้องตัวเขาเองเนี่ยเขาพลาดตกลงมาเนี่ย คือชีวิตนะครับ คือชีวิตนะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ให้สังเกตข้างล่างเป็นวิวเมืองเห็นไหม อันนี้เป็นดาดฟ้า นี่เอา beam ขึ้นไปติดตั้งในที่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบความรักษาความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความจำเป็นนะครับ ถามว่าทำไมต้องพูดเรื่องนี้ โอเค กลับมาที่ drawing เรา นะครับ drawing เราเนี่ยให้สังเกตว่าวิธีการให้ dimension ของพี่เนี่ยนะครับ วิธีการให้ dimension ของพี่เนี่ย มีความแตกต่าง เห็นไหมครับ ในกรณีเนี้ยถามว่า เนี่ยรูทำไมเนี่ยสี่รูอันเนี้ย กับรูอันเนี้ยนะครับ รูอันนี้นะครับ รูชุดนี้นะครับ รูชุดนี้ กับรูชุดนี้แตกต่างกันยังไง นะครับ เห็นไหม เห็นไหม นะครับ รูชุดนี้ นะครับ กับรูชุดนี้ แตกต่างกันทำไม ยังไง ทำไมพี่ถึงไม่ให้ dimension เหมือนกัน สังเกตไหม สังเกตการให้ dimension ไหมครับ นะครับ ชุดเนี้ย ชุดเนี้ย dimension ที่ flange ตัวด้านเนี้ย dimension ที่ flange ตัวด้านเนี้ย ไม่เข้ากับใครเลย นะครับ ไม่เข้ากับใครเลย นะครับ เดี๋ยวกลับไปดูที่โมเดล นะครับ นะครับ คือรูที่อยู่ด้านบน flange เนี่ยครับ ด้านบน flange ผมเดี๋ยวผมเปิดรูนิดนึงนะครับ รูที่อยู่บน flange เนี่ยครับของ beam ตัวนี้เห็นไหมครับ สังเกตไหม ให้สังเกตที่ตรงนี้นะ รูที่อยู่บน flange ของของตัวตัวตัว flange beam เนี่ยครับ ตัวบนหลัง beam ตัวเนี้ย นะครับ เดี๋ยวมองไม่เห็นใช่ไหม มัน
นี่เรายิ่งเดียวกันนะ เรายิ่งเซตเดียวกันนะ
นะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่เปลี่ยน เปลี่ยน display ตัวนี้นิดนึงจาก shade เป็น render render นะครับ โอเค รูตรงเนี้ยเห็นรูตรงนี้ไหมรูเนี้ย อันนี้เป็นรูเฉยๆเห็นไหม นะครับ ตัวเนี้ยเป็นรูเฉยๆรูตัวเนี้ยเราเรียกมันว่า safety hole safety hole ทำหน้าที่อะไรนะครับ safety hole ทำหน้าที่อะไร เวลาเขาขึ้นไปนั่งบนนี้ครับ เวลาเขาขึ้นไปนั่งบนนี้อย่างรูปเนี้ย เวลาที่เขาขึ้นไปนั่งบนนี้เนี่ย แต่เผอิญ site เนี้ยเขาใช้วิธีเทคนิคในการทำ safety เนี่ยต่างกัน นะครับ แต่ในของเราเนี่ยมาตรฐานของของโปรเจกต์เราเนี่ยเขาให้เจาะที่ flange แล้วเขาจะเอาตะขอตัวนี้เข้าไปเกี่ยวกับ flange เลย นะเขาจะเอาตัวนี้เข้าไปเกี่ยวกับ flange เลย ก็คือเอาตะขอตัวนี้เข้าไปเกี่ยวกับ flange เลย เพราะฉะนั้นรูพวกนี้ เราเรียกมันว่ารูที่ไม่ใช่ เป็น non structural รูก็คือมันไม่ใช่รูที่ใช้รับกำลัง มันรับแรงหรือว่า connect กับตัวอื่น มันจะไม่เหมือนกับนะครับ มันจะไม่เหมือนกับ กับรูชุดนี้ นะครับ มันจะไม่เหมือนกับรูชุดนี้ โอเคไหม มันจะไม่เหมือนกับรูชุดนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับรูชุดนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับรูพวกนี้ นะครับ มันไม่เหมือนกับรูด้านล่าง คราวนี้ไปดูที่ drawing เรา สังเกตไหมว่า ตัวเนี้ยเวลาพี่ให้ ตัวนี้พี่ให้จากขอบขอบ flange เห็นไหมครับ พี่ให้หนึ่งนิ้วกลับไปจากขอบ flange เพราะอะไร เพราะว่าไอ้ตัวที่เป็น ตัวที่เป็นตะขอครับ มันจะมีมันจะตัวที่มันจะเป็นตะขอ ไม่อธิบายยากเว้ย นะครับ ตัวที่เป็นตะขอไม่รู้ในรูปนี้จะมีให้เห็นหรือเปล่า นะครับ ตัวที่เป็นตะขอเวลามันเข้าไปเกี่ยวอะครับ คือถ้ารูเนี้ยเราเจาะหนากันหนึ่งนิ้วอะครับ รูตรงเนี้ยถ้าเราเจาะหนากว่าหนึ่งนิ้วตะขอมันจะเกี่ยวไม่ได้ นึกออกไหมครับ มันจะเป็นตุ๊ก clamp clamp เข้าไปเจาะเข้าไปเกี่ยวมันจะเกี่ยวไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงไม่ให้จาก center นะครับลายตรงนี้เราจึงไม่ให้จาก center แต่จะต่างกับชุดนี้ชุดนี้เราใช้ dimension ออกจาก center แบบนี้ เห็นไหมครับเราออกจาก center แบบนี้นะครับ ก็หวังว่าจะ เข้าใจในเรื่องของวิธีการให้ dimension ว่าทำไมนะครับ อันนึงถึงได้ให้จาก center และอันนึงถึงให้ที่ขอบ flange มันมีเหตุผลของมันนะครับ สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ บางทีเนี่ยรูขนาดรูตัวนี้อาจจะเป็น สิบสาม สิบหก แต่รูที่เป็นรู structural เนี่ยอาจจะมีไซส์ที่มันใหญ่กว่านะครับ ไซส์ที่มันใหญ่กว่า กลับไปที่โมเดลนิดนึงนะครับ อธิบายให้ฟังอีกนิดนึง นะครับ ในส่วนของ ของของเอ่อ ตัวนี้ที่เราบอกว่าเราให้จาก center ใช่ไหมครับ คราวนี้อย่างของหญิงเนี่ยตอนเมื่อเช้าเนี้ยที่หญิงมีปัญหาคือหญิงคิดการวาง dimension ตัวนี้ครับ การวาง dimension ตัวนี้ เวลาหญิงวาง dimension ปุ๊บเนี่ยนะครับที่พี่บอกว่าให้ผ่านรูเนี่ยหญิงไป หญิงไปเลือก เลือกอ่าเลือก dimension ลักษณะแบบนี้มันเลยไม่ผ่านรูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีนี้ไม่เอานะครับวิธีนี้ไม่เอาถ้าจะให้ dimension ที่ผ่านรูปุ๊บมันต้องวางแผนด้วยคือจุดแรกเนี่ยจุดที่หนึ่งเราเลือกที่ตรงนี้จุดที่สองเรามาเลือกตรงนี้จุดที่สามเราเลือกตรงนี้แล้วเราลากขึ้นไปแล้ววาง middle mouse ลักษณะนี้มันจะเป็นเรื่องของการผ่านรู นะครับ สังเกตว่า dimension สองตัวเนี้ยนะครับของพี่เนี่ยมันจะมีเหมือนกับว่าเป็นเป็นแนวเดียวกันนะครับเป็นแนวเดียวกัน คราวนี้พี่จะทำยังไงให้มันเป็นแนวเดียวกันได้นะครับดูตัวนี้ นะครับแนวเดียวกันคืออะไรครับ เนี่ยสังเกตไหม ว่ามันเป็นแนวเดียวกันพี่ทำยังไงให้เป็นแนวเดียวกันนะครับ สมมุติว่าพี่มี dimension ตัวนี้เป็นตัวหลักอยู่แล้ว dimension ตัวนี้เป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วพี่อยากให้ dimension ตัวที่พี่สร้างครั้งต่อไปเนี่ยนะครับพี่ apply ค่าจากตัวด้านข้างนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ยพี่สร้าง dimension คือจุดที่หนึ่งจุดที่สอง ตอนที่พี่จะวางอะครับตอนที่พี่จะวาง ตอนที่พี่จะวางจะวางเมาส์ตรงนี้ครับ พี่เนี่ยกด middle mouse แต่พี่เอาตัวนี้มาฝากกับตัวนี้ จับที่ตรงนี้ก่อนแล้วกด middle mouse นะครับตอนที่พี่วางตำแหน่งเนี่ยแต่นี้เป็นเทคนิคนะครับพี่กด middle mouse ปุ๊บเนี่ยมันจะ กด middle mouse ปุ๊บเนี่ยมันจะ dimension มันจะมันจะตรงกันครับ ไม่ใช่ อืม เนี่ยครับพอไปกด middle mouse มันจะไปวางตำแหน่ง dimension มันก็จะตรงกันนะครับมันก็จะทำให้ให้ dimension เนี่ยมันอยู่ในแนวเดียวกันสวยงามนะครับ ไม่ใช่เรื่องซีเรียสนะครับแต่อันนี้เป็นเรื่องของของ decoration คือความสวยงามของ drawing นะครับ drawing เราจะออกมาดูได้ ดูสวยงามประมาณหนึ่งนะครับ คราวนี้ สังเกตไหมครับตัวเนี้ย dimension มันเป็นเส้นปะรู้ไหมมันทำไมมันเป็นเส้นปะ เพราะว่ารูตัวเนี้ย นะครับผ่าน mark ตัวเนี้ยมันอยู่ข้างล่าง อันนี้เป็น top view ถูกไหม top view เนี่ยมันถูกบังด้วยด้วย flange ด้านบนตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ ผ่าน mark ตัวเนี้ยมันจะเป็นเส้นปะ แต่แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ ถ้ามันเป็นแบบนี้ สังเกตว่าปะนี้กับปะเนี้ยมันคนละปะกัน เห็นไหม ประเนี้ยประเนี้ยเป็นประใหญ่ปะปะไข่ปลาตัวปะปะใหญ่ๆอย่างเงี้ยเป็นเส้นปะเนี่ย hidden อย่างเงี้ยปะอย่างเงี้ย มันถือว่ามันจับ part เนี้ยมันถูกบังด้วย object อื่น อย่างเงี้ยปะเนี้ยถูกต้องแต่ปะเนี้ยไม่ถูก เพราะอะไรอันเนี้ยปลายมันเนี่ยหลุดรูมาแล้ว ปลายมันหลุดรูมาแล้วเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกด shift แล้วเลื่อนกลับไปที่ รูมันใหม่ นะครับอย่าให้มีอย่างนี้ออกมานะครับอย่าให้มีอย่างนี้ออกมาเวลา edit drawing มีอย่างนี้ออกมาถือว่าตัว mark เนี้ยไม่ได้ชี้บ่งชี้ไปที่รู จากที่เราเห็นสังเกตเห็นเนี่ยนะครับไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหมครับ ที่เมื่อวานที่เราประชุมกันไปก็คือเรื่องของ associate ตัวเนี้ย เนี่ยครับตัวเนี้ยที่เรา ถ้าเราถ้าเราถ้าเรา untick ตัวเนี้ยรูตัวเนี้ยมันจะไม่มีแต่ถ้าเราติ๊กตัวเนี้ยเห็นไหมครับ อันเนี้ยมันจะมีให้ติ๊ก on เอาไว้เพราะอันเนี้ยมันจะช่วยบอกเรานะครับมันจะช่วยบอกเราแม้กระทั่ง dimension ก็เหมือนกัน เวลาเราติ๊ก dimension เนี่ยเวลาเราสร้าง dimension เนี่ย แล้วเราเนี่ยอยู่นอกเขตเห็นไหมครับ คือตัวเนี้ยมันบอกว่าให้ dimension ที่คุณจับเนี่ยคุณไม่ได้จับไปที่อะไรเลยมันเลยขึ้นตัวสัญลักษณ์แบบนี้มาให้เตือนคุณว่าเฮ้ยไอ้ที่คุณให้ dimension มาเนี่ย มันมีมันมีประโยชน์อะไรมันมีความหมายอะไรนะครับมันอยากมันใช่ dimension ที่เราอยากได้หรือเปล่าลักษณะแบบนั้นนะครับ คราวนี้ เอ่อ เล่าถึงขอบเขตเมืองนิดนึงนะครับขอบเขตเมืองก็คืออันเนี้ยเส้นสีเนี้ยมันเป็น object ของ ของอันนี้ นะครับเป็น object ของอันนี้มาดูตัวนี้เวลาพี่จะสร้าง text นะครับเวลาพี่จะสร้าง text นะครับพี่ลบ text ตัวนี้ นะครับ พี่ลบ text ตัวนี้สมมุติว่าเวลาพี่สร้าง text เนี่ย เห็นไหม ตอนนี้ขอบตัวนี้มันค้ำค้ำกันอยู่ แล้วถ้าพี่กดตัวนี้ไฮไลท์ตัวล่างเนี่ยแล้วพี่จิ้มเทคเข้าไปที่ตัวเนี้ย นะครับพี่จิ้มเทคเข้าไปที่ตัวเนี้ย นะครับเทคเข้าไปที่ตัวเนี้ย โอ้ มันยังอยู่ในเขตของตัวนี้อยู่ นะครับเดี๋ยวพี่ลงมาข้างล่างก่อน นะครับพี่พยายามจะอธิบายเรื่องนี้ เรื่องว่าถ้าเราเราจิ้มขอบไหนขอบไหนเนี่ย นะครับเราจิ้มขอบไหนขอบไหนแล้วแล้ว แล้วเทคเนี่ยเวลาเราสร้างเนี่ยถ้าเราจิ้มบนเนี้ยนะครับเราจิ้มบนเนี้ย ต่อให้เราเลื่อนเทคเราอยู่ตรงนี้นะครับต่อให้เราเลื่อนเทคเราอยู่ตรงนี้ นะครับต่อให้เราเลื่อนเทคเราไปอยู่ที่ตรงนี้ นึกออกไหม แต่เทคตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นของมันไม่ได้เป็นสมาชิกของกรอบนี้นึกออกปะ มันไม่ได้เป็นสมาชิกของกรอบนี้แต่มันเป็นสมาชิกของ กรอบล่างเวลาเราเลื่อนกรอบเกิดอะไรขึ้นครับ เทคมันไม่ตามไปนะครับเทคมันไม่ตามไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราวาง object นะครับเวลาเราวาง object พวกนี้เทคพวกนี้มันต้องอยู่ภายใต้กรอบของมันด้วย นะครับ มันต้องอยู่ภายใต้กรอบของมันด้วยลักษณะแบบนี้ โอเคไหมนะครับ คราวนี้มาเล่นกับ text ต่อนะครับ มาเล่นกับ text ต่อ เวลาที่พี่เขียน text เนี่ยเดี๋ยวเป็นคลิกขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็น angle เวลาที่เราเขียนสมมุติว่าเราอยากจะเขียนตัวตัว angle เอียงๆนะครับ ตามแนวนี้นะครับ เราอาจจะใส่มุมลักษณะแบบนี้ลบสามสิบลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็เขียน text เห็นไหมครับ text มันก็จะเอียงลักษณะแบบนี้ เราอาจจะใส่เพิ่มเป็น สี่สิบ ลักษณะแบบนี้ เทคมันก็จะเลื่อนไปอย่างนี้นะครับ เราก็จะวางแบบนี้ อันนี้คือเรารู้มุมแล้วเรากำหนดมุมได้ แต่แต่มันจะมีอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ มันจะมีอีกคำสั่งหนึ่งก็คือนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เป็นศูนย์ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวผมไม่ได้ใช้อีกคำสั่งหนึ่งไม่ได้ เขียน text ตามลาย เขียน text ตามลาย เขียน text ตามลายคืออะไร สมมุติว่าผมมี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 แนวเอียงๆแบบเนี้ยนะครับ ผมมีแนวเอียงๆแบบเนี้ยอยู่นะครับนะครับ ผมมีแนวเอียงๆแบบนี้อยู่นะครับ ผมมีแนวเอียงๆแบบนี้อยู่นะครับ ผมมีแนวเอียงๆอย่างนี้อยู่ แล้วผมอยากจะเขียนเทคเนี่ยบนแนวเอียงเนี้ย ผมก็แค่ขยับขึ้นไปอีกบนตัวนึงเนี่ย เห็นไหมครับ ขยับไปที่ตัวนี้ add text along line นะครับ add text along line เห็นไหมครับ add text along line ตัวนี้ add text along line ตัวเนี้ยทำอะไร มันก็เป็นการเขียน text แต่เวลาคุณจะสั่งเขียน text ปุ๊บเนี่ย พอคุณดับเบิลคลิกปุ๊บ คุณใส่ค่าอะไรต่ออะไรเส้น ที วาย พี เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เวลาคุณ apply ค่าเนี่ยคำสั่งแรกที่มันถามนะครับ มันจะถามว่า pick position นะครับคำว่า pick position เนี่ยมันคือให้เรากำหนดตำแหน่ง แสดงว่าเราต้องกำหนดตำแหน่งที่หนึ่งกำหนดตำแหน่งที่สองนะครับ แล้วเราก็กำหนดการวางเทคเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันเนี้ยเราก็ไม่ต้องไปปรับองศามัน ถูกไหมเห็นไหมไม่งั้นเราต้องมานั่งทำไง ถ้าเราใช้คำสั่งเทคเดิมๆคำสั่งเทคเดิมๆลักษณะแบบนี้ เราก็ต้องมาหมุนองศามันคอยจะมาหาว่าเฮ้ยมันกี่องศาว่าที่มันจะหมุนขึ้นไปนะครับสิบเกินไปไหมอย่างเงี้ย ถ้ายิ่งเป็นเขียนยาวๆยาวๆอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเกิดอะไรขึ้นครับ เราจะรู้เลยว่าเทคเราเนี่ยไม่ตรงกับอะไร ไม่ตรงกับลายนะครับ หางมันก็จะไปเรื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมานั่งเดาองศาลักษณะแบบนี้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับแปดองศาดีไหมเจ็ดองศาดีไหมอย่างลักษณะแบบเนี้ย คือมันไม่เหมาะคำสั่งเนี้ยมันไม่เหมาะกับในกรณีที่เอียงๆแล้วเราไม่รู้ไม่รู้คำสั่ง โอเคไหมครับ เราไม่รู้องศาของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัว text along line ตัวนี้นะครับ apply นะครับ มันก็ถามจุดที่หนึ่งจุดที่สองแล้วจะวาง text ไว้ตรงไหนก็กดนะครับ กด เวลาจะย้ายมันอันเนี้ยจะย้าย text ตัวเนี้ยต้อง shift เลยนะครับ ต้องกด shift พร้อมกับลากเมาส์ ตอนนี้ผมกด shift ที่คีย์บอร์ดอยู่ แล้วผมก็ลากเมาส์ลักษณะแบบนี้ โอเคไหมนะครับ เออมีอะไรอีกไหม ใครมีอะไรจะถามอีกไหมในตัว drawing นี้ วันนี้ค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวสับสน เดี๋ยวจำไม่ได้ มีอะไรค้างคาอีก ไม่มีนะ ในของตัว drawing นี้นะวันนี้ยังไม่มี
ของผม
อ่ะ
มีตัว ที่บอกนะครับ มันมีคาวขึ้นมันหมายความว่าไงครับ
เอ่อ นั่นคือหมายความว่าโมเดล modify เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปนั่งที่ โอเค คือมีคำถามมาว่าทำไมทำไมของเพื่อนเนี่ยทำไมของเพื่อนเนี่ย ทำไมของเพื่อนถึงได้มีมี cloud นะครับทำไมของเพื่อนได้มี cloud คือ drawing ใน Tekla ครับ drawing ใน Tekla เนี่ยมีผลผูกพัน มีผลกับผูกพันกับกับโมเดลเสมอ แสดงว่าอะไร แสดงว่าโมเดลอ่ะมันมีการแก้ไข อะไรก็แล้วแต่ เราอาจจะไปแก้ไขอะไรก็แล้วแต่ เราอาจจะไปแตะในโมเดลไปเล่นโมเดลนะครับ เราอาจจะไปแตะโมเดลไปเล่นโมเดลขึ้นมา อย่างนี้ผม modify เอ่อ ผม modify อะไรดีอ่ะ ผม modify gate bolt แล้วกันนะครับ ผม modify gate bolt คือในโมเดลมีการ modify gate bolt นะครับ สามสองห้า N T C S B S โอเค เปลี่ยน type เป็นเป็นโบธรรมดานะครับ ไม่ใช่ไป อ๋อ ยังเป็น ที ซี อยู่ สามสองห้า N ผมจะเปลี่ยนโบให้เป็นเป็น เอ สามศูนย์เจ็ด นะครับ สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนโบเป็น สามจุดสามศูนย์เจ็ด ก็คือหัวที่เป็นหัวหัวตัดนะครับ หัวตัดธรรมดา หัวหกเหลี่ยมนะครับ โบวันหลังเราจะเรียนเรื่องโบกันนะครับ โบหัวหกเหลี่ยมไม่ใช่โบ ที ซี ลักษณะแบบนี้ คราวนี้แสดงว่าตอนนี้โมเดลมีการแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว แก้ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้ผมแก้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมแก้จาก จากสามแถวให้เหลือ ให้เหลือ ให้เหลือ สองแถวนะครับ ให้เหลือสองแถว นะครับ อันเนี้ยจากสามแถวให้เหลือสองแถว นะครับ ให้เหลือสองแถว ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ผมมันจะแกล้งทำอะไรก็แล้วแต่ พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ในกรณีแบบเนี้ย เวลาที่คุณเปิด drawing เนี่ยนะครับ มันจะบอกว่า drawing คุณเปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้ในโมเดลมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว คุณต้องการทำทำการ number link ก่อนนะครับ เราก็กด prefer number link นะครับ เรื่อง number link ก็เป็นเรื่องอันตรายอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย พอคุณขึ้นมาปุ๊บเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้น cloud การ cloud ขึ้นมาตรงนี้มันเตือนคุณว่า เฮ้ย โมเดลเนี่ยมันมีการอัปเดตนะ อัปเดตยังไงนะครับ การเปลี่ยนแปลงของตัวเนี้ย การเปลี่ยนแปลงของตัวเนี้ยคุณเห็นไหม จากเท่าไหร่ ที่ผมทำที่แรกเป็นกี่กี่โบกี่ตัว แปด ตัว ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ เหลือ หก ตัว แสดงว่าตัวนี้มีการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการอัปเดตนะครับ มีการอัปเดต พอมันมีการอัปเดตปุ๊บเนี่ย ผมก็ต้องทำการปลดอัปเดตมันนะครับ โดยการที่ว่าไปติ๊กตรงนี้ นะครับ ติ๊กตรงเนี้ย remove all mark change symbol คือผมรู้แล้ว ผมยอมละ ผมยอม ผมยอมแล้ว ผมเข้าใจแล้วว่ามันอัปเดตอะไรนะครับ ผมมากด อัปเดต mark หรือว่า หรือว่า modify ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ modify ตัวนี้มันก็จะหายไปนะครับ คือเรายอมแล้วนะครับ หรือถ้าเราไม่ modify ตัวนี้เราจะกดตัวนี้เลยก็ได้ครับ remove remove all ตัวเนี้ย cloud ตัวนี้ก็จะหายไป แต่ cloud ตัวเนี้ย มันจะไม่ มันอยู่ที่ มันอยู่ที่ว่าบางคน คนที่เป็นแอดมินเนี่ยครับ เขาก็บอกว่าไม่ต้อง print cloud ตัวนี้ แต่บางทีเนี่ยเราก็สามารถสั่งให้ปริ้นตัวนี้ได้ คำว่าปริ้นหรือไม่ปริ้นหมายความว่าไง หมายความว่าใน drawing ที่เราปริ้นออกมาเนี่ย เราจะเห็น cloud หรือไม่เห็น cloud เรากำหนดได้ เพราะ cloud ตัวนี้ไม่ใช่ cloud ที่เราตั้งใจจะ cloud นะครับ อันนี้เป็น cloud ที่ซอฟต์แวร์มันมันทำการ cloud มาให้นะครับ บางคนถ้าเขายอมรับได้ว่าโอเค cloud ตัวนี้มันมันก็ดีอย่างเงี้ย เขาก็จะยึด cloud ตัวนี้ไปเลยนะครับ ยึด cloud ตัวนี้ไปเลย นะครับ ผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันทำไมถึงได้ขึ้นหมายเครื่องหมายคิดว่าจะมาไม่ตรงจุดไม่เป็นไร ผมก็ย้ำ dimension เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ นะครับ มันเหมือนกับว่าจุดเริ่มต้นสตาร์ทของเขาเนี่ยมันไม่ตรงกับข้างบน นะครับ ผมสร้างใหม่ก็ได้ไม่ง้อนะครับ เริ่มจากจุดนี้ ลากมาที่จุดนี้ แล้วก็จุดนี้ นะครับ ใครมีคำถามอะไรอีกไหม นะครับ อยากจะค่อยๆไปนะ ไม่อยากที่จะเร่งมากนะครับ งั้นถ้าไม่มีก็ ก็ลองอัปเดต drawing ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เริ่มต้นทำใหม่หมดเลยนะครับ เริ่มต้นทำหมดหมดเลย สร้างความชำนาญนะครับทำหลายๆเที่ยวนะครับทำหลายๆเที่ยว นะครับ โอเคครับ